สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมาตามแนวทางปู่ สามแปด ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ย้ำเน้นโค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ครับ สิบห้า แล้วครับ พรุ่งนี้เลขออกนะครับผมเนาะ จึงได้ปู งวดนี่
ตัวเก่าเนี่ยเก่าคือก่อน
แล้วปูถามเนี่ย ฝันดีบ่ปูงวดนี้ปู <laughs>
ปูฝันเสือ
มาตามแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ วันนี้ สิบห้า แล้วครับ พรุ่งนี้ก็ เลขออกแล้วครับผม พรุ่งนี้เลขออกแล้วครับ มาตามปู่สามแปด
อื
ครับผมเนาะ
มตัวเก่าแล้วเนี่ย เก้าศูนย์เก้าห้านี่แหละ
เป็นได้ปู
เก้าศูนย์เก้าห้า
บนบ่ปู
บนเก้าศูนย์เก้าห้า
อ๋อ เก้าศูนย์เก้าห้า ใส่ปู
นี่ มันมัน
อ๋อ หลักสิบ หลักหน่วยที่ปู งวดที่แล้วนี่หลักหน่วย เจ็ดแปดสอง หลักสิบ เจ็ดห้าสอง เจ็ดสองห้า ออกห้าสองที่ปู
เก้าศูนย์เก้าห้า ก็นั่นเลย
เก้าศูนย์เก้าห้าปู
แม่น่ะไม่ใช่นั่นน่ะ
สองคู่บน
สองคู่ชั้น
ครับผม หลักสิบก็เดินดีครับผมเนาะ
นี่เด้อนี่เด้อนี่ใช้รถ
หลักหน่วยก็เดินดี
หาใช้รถไปก็ไม่ใช่ก็ใช้รถใช้ที่นี่หาใช้ลักมวยนะมันทับที่เสียเลย
นั่นบ่ปู
ลักมวยทับที่เสียเลย นี่ขีดมัน
หลักหน่วยครับผมปูว่า หลักหน่วยเดินดีครับผมเนาะ
ขีดตัด ขีดตัด
ครับผมปู
ตัวมันนี่นี่หัวนี่ นี่ว่าไงเลยนี่นี่
เจ็ดแปดสองที่ปูหลักหน่วยปู งวดที่แล้วเจ็ดแปดสองมาสองครับผมเนาะ หลักหน่วยบนนะครับ
ศูนย์
หลักหน่วยบน
ศูนย์หนึ่งห้า
งวดนี้ศูนย์หนึ่งห้าปู
นั่น
หลักหน่วยบนครับผมเนาะ
หาเสียวไปมัดเลยผมมัก
หาเสียเอาที่ปู
ผมมักเก้าศูนย์เก้าห้าชนนี่แหละ
เก้าศูนย์เก้าห้าที่ปู
นั่นเก้าเจ็ดล่อง
เก้าเจ็ดล่อง
นั่น
สามคู่
อ่าสามคู่เนาะ
เก้าห้าเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเด่นที่เก้าบนที่ปู
นั่น
เด่นที่เก้าบนครับ แล้วปูถามเนี่ยปู แล้วลูกสาวปูตัวเล็กมั้งเนี่ย
มันสู่สามเก่าวะ
สามเก้าที่ปู
แม่น
อ๋อก็ลูกสาวปู
เก้า
สามเก้าครับผมเนาะ
สามเก้า
แล้วปูล่างเนี่ยปูมันเนี่ย
ล่างปูมักสามเจ็ดเด้อสามเจ็ดกับสามเก้า
ฮะ
สามเจ็ดกับสามเก้า
ล่างสามเจ็ดสามเก้าที่ปู
สามเจ็ดสามเก้า
สามเจ็ดสามเก้าปูวาครับผมเนาะล่างครับผม
สามเจ็ดสามเก้า หลัง
สามเจ็ดสามเก้าที่ปู เสียงนกเขาครับผมเนาะเสียงนกเขาดังดีแท้
สามเจ็ดสามเก้า
สามเจ็ดสามเก้าครับผม มื้อนี้กับสิบห้านะครับผมเนาะพรุ่งนี้ก็เลขออกแล้วครับผม มาตามโค้งสุดท้ายของปู่สามแปดนะครับ
สามเจ็ดสามเก้าแล้วก็เก้า
<coughs> สามเจ็ดสามเก้าที่ปู
สามเจ็ดสามเก้า
แล้วปูถามเนี่ยปูวิ่งตัวปูใดปูมันนี่วิ่งตัวใด
วิ่งเก้าแล้วปูมักเก้าเรื่องบน
เก้าที่ปู
แม่น
วิ่งเก้าครับผมเนาะ
เก้าวิ่งเก้า
วิ่งเก้าที่ปู
นะวิ่งเก้า
นี่ครับ ถ่าแป๊บนึงครับผมเนาะ
ตัว
ใส่ปูใส่
นี้ตัวตัวนี้มันปูตัวนี้ร่องเก้าเจ็ดตัวนี้ ตัวนี้ได้เก้าเจ็ด
อ๋อ
เก้าเจ็ด นี่เก้าศูนย์เก้า เก้าเจ็ดเก้าศูนย์
เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ที่ปู
ตัวนี้ได้เก้าเจ็ดเก้าศูนย์บ่มีหาตัวนี้
บ่มีหาตัวนี้อ๋อ ครับผม
นี่ก็ชุดเงาอันนี้ก็ได้
ครับ
ชุดเงาเลยศูนย์นี่ก็ได้
ครับผมปู
มันส่วนเก้าศูนย์เนี่ยผู้มักเก้าศูนย์แห้งกว่าหมู่
เก้าศูนย์ที่ปู
แม่นแหละเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับผมเนาะ
ตัวร่องเก้าเจ็ดนะ
ลองเก้าเจ็ดปูวาครับผม มื้อนี้ก็ สิบห้าครับผมเนาะ หลังจากคลิปนี้เดินทางไปหาปูสี่ศูนย์ต่อครับผมเนาะ นำรายชื่อไปเปิดดวงครับผม ปู่สามแปด
ตัวเดียวก็เก้าตัวนี้
บน
นะตัวนี้เก้าเดือนเก้า แล้วคิดมันเก้า ตัวเดียวเลย
เก้าที่ปู
เออนี่ มาห้าก้อนห่าง
<coughs> บนเดินเก้าที่ปู
แม่นแม่นมันเก้าเก้า
ปูนปูวาครับผมเนาะบน เด่นที่เก้าครับ บนเด่นที่เก้า เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ดปู
เออ
เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ด นะครับผมเนาะ ส่วนล่างครับผมรอแป๊บนึงนะครับล่างครับ วันนี้สิบห้าแล้วครับผมอากาศครึมๆครับผมเนาะ ลมพัดวอยๆตอนนี้ก็ถือว่าอากาศดี ปูเพื่อคือว่าเลขแปดหาดังแต่ปูคนนี้ปู
บ่
บอกด้วยปู
บ่
อ๋อปูว่าครับผมเนาะ
เลขปูปูเห็นเลขมันเลขดับละ
แปดหาปูว่าบ่ออกครับผมเนาะ
บอกบอก
แต่ว่าดังมากครับผมงวดนี้ครับแปดหาครับผมเนาะ เมื่อเช้านี้โทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะ แม่สระบุรีว่าแปดห้าห้าแปดดังมากครับผมเนาะที่สระบุรีแต่ว่าผมก็ว่าเสื้อปูครับผมเนาะบ่ออกครับผมแปดห้าครับผม
เรียกปูก็ให้เจ้าหนึ่ง มันยังมีหนึ่งอยู่หลักหน่วยมันบ่มีหนึ่ง
นั่นบ่ปู
สิบหน่วย เรียกปูเรียกบน
ครับ
แปดก็บ่มี นี่แหละปูก็เลยบอกโอ้หลายหมดเลยเด้อ
แล้วปู ปู
นะ
ล่างตัวใดปูล่างวันนี้
ล่างปูมักสามเจ็ดกับสามเก้านี่
สามเจ็ดสามเก้า
อ่า สามเจ็ดสามเก้าสูตรเก้าวะ สูตรใหม่มันยันบ่ถือ
แล้วปู ล่างวิ่งยังปู แล้วปู
ล่างปู ปูมัก สามเจ็ดนี่แหละเจ็ดมักเจ็ดได้ห่างกูหมู่
นั่นบ่ปู
แม่น
สามเจ็ดครับผมปูว่า บน
มักเจ็ดสี่เจ็ด
แล้วปู
อันนี้ไม่ได้สอง
บนเก้าศูนย์บ่ปูบนปู
อันนี้มันเป็นได้ สองเจ็ดสี่เจ็ดเลย
แล้วปู
นะ
บนแม่ปูเก้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์มักแห่งกูหมู่นี่ปูมักเก้า
มักแห้งเก้าศูนย์ครับผมเนาะ
พี่ว่าอันสามตัวสูตรนี่บ่ทันพิจารณาสูตรใหม่
เห็นบ่ปู
มันยังเก้าตัว
เก้าโตพุ่นนะ
เออ
ฟ้าขึ้นหลายโตแต่ปูเก้าโต
เก้าคู่นี่
อ๋อเก้าคู่
นี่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  นี่เบิ่งยังเพีย นี่ นี่
อ๋อ
นี่
เก้าเจ็ดเตปู
มันบ่เข้า ตัวนี้มันมาเข้าแต่เจ็ดตัวนี้มันมันส้นแต่เจ็ดนี่
บ่เข้ากันเตปู ครับผมปู
สามเจ็ดนี่มันบ่มีสามสักตัวนี้
ครับผม
มีแต่เก้า
มันจะเก้า
นี่เด้เก้าคู่นี่เดี๋ยวว่าหั่น นี่ออก
ห้าศูนย์ปูเนาะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครับผม
นั่นแหละนี่บ่ทันพิจารณาเด้เก้าคู่
ครับผมปู
เออไม่หลายโกตัวนี้
แล้วปูก็บ่ให้ตัวนี้
บ่ปูบ่มักมันสูตรสูตรนั้นก็ถือมาตลอดไหม
บ่มักเตปู ครับผม
มันบ่เข้ากันนะปูเลยบ่ให้คู่สูตร
แล้วปูถามเนี่ยล่างปูวิ่งหนึ่งปู
นะ
วิ่งยังล่างเนี่ย
ปูมาเก็ตนี่แหล้ว
วิ่งเจ็ดเตปู
แม่นล่ะ มาเก็ตนี่แหละ
เด่นที่เจ็ดครับผมเนาะ ล่างเด่นที่เจ็ดให้มาสองคู่ครับผม สามเจ็ดสามเก้า
เออนั่นแหละแบบนี้ท่าน
เน้นที่สามเจ็ดล่างแล้วก็เก้าศูนย์บนนะครับ วันที่สิบหกทับแปดทับหก แปดครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะของปู่สามแปดโค้งสุดท้ายนะครับ บนเด่นที่เก้าครับ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ดครับ ล่างเด่นที่เจ็ดครับ สามเจ็ด สามเก้า ล่างเน้นสามเจ็ด บนเน้นเก้าศูนย์นะครับ ปูว่ามาเก้าศูนย์แห้งครับผมเนาะ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะ
เลือก
ในปู
เรียกแม่นถือดีที่เรียกมันก็วางมันบ้องหันบอกวางหันนะ แม่สลับบุรีติ
ในสระบุรีเพิ่นว่าเลขดังซื้อปูแปดห้าห้าแปด
โอ้ บ่มีหรอกเรียกปูเด็ก
งั้นบ่เพิ่นก็ให้สามเก้าหั่นล่ะเด่นสามเก้าล่างครับผมปู
ฮะ
เด่นสามเก้าล่าง
โอ้แม่นแล้วบักว่าซั่น
ครับผม
แม่นแล้วว่าซั่น
แต่สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
นี่ว่าปู่มักแล้วมัก
ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ
มักศูนย์